กราบสบายดีท่านผู้ชมสบายดีและสวัสดี สุผู้สุคนเด้อบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่เมืองไทยแล้วก็เมืองลาวเนาะแล้วก็อยู่เมืองนอกมื้อนี้ก็มาพบกับดาวเฮืองสาวลาวคือเก่าเด้อ มื้อนี้เกิดมาใหม่พี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดเฮาคือเก่าเนาะ ใครอยากมาอุดหนุนก็เข้ามาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋ากระเป๋าพวกเครื่องนักเรียน มีหลายแบบให้เลือกอยู่เด้อพี่น้องพวกเครื่องผู้ชายบ่อย่างนั้นนี่ก็ มีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือก มีเกิดมาใหม่เด้อพี่น้อง ใครอยาก ใครมาบ่ถือกะส่งหาเฟซเบาไก่ได้เด้อพี่น้อง เขามาเลือกมาส้มได้เด้อพี่น้องบ่ซื้อกะบ่เป็นหยังเนาะ เขามาอุดหนุนก็ได้หรือว่า เขามาแวะหลินนำก็ได้เนาะ เกิดมาใหม่หลายแบบพี่น้องเอ้ย มีพวกอีซีพวกนี้ก็จะเป็นราคาอันสี่ร้อยขึ้นเมื่อหาเจ็ดแปดร้อยเด้อ เป็นพวกเกิบนักเรียนก็ได้ มีเกิดมาใหม่หลายแบบพี่น้องเอ้ย หลายแบบหลายรุ่น ยังล่ะ โอ้เบิ่งเอาเลยล่ะ เกิบผ้าใบหรือเกิบดุมนาง โอ้เจ้าใส่เบอร์ยังล่ะ ขายเครื่องห้าก็แล้วพี่น้องเอ้ย มารีวิวกันต่อนะพี่น้องเนาะคือพวกเกิบนี่ก็ มีหลายแบบให้เลือกพี่น้องเอ้ยมาเลือกเบิ่งได้เด้อ ใครสนใจแบบใดก็มาเลือกซื้อเลือกส้มได้เนาะ พวกนี้สิเป็นพวกเกิบผู้หญิงพี่น้องเกิบนักเรียนเด้อ ว่าจะเป็นพวกเครื่องกีฬาก็มีเด้อ เป็นพวกสงหัดเสือหัดบัวจะเป็นพวกศพมือแล้วก็ธงมือก็มีครบเด้อ เป็นเกิบนักเรียนหรือว่าเกิบดุมเนาะก็ มีหลายแบบให้เลือกแล้วก็เป็นพวกเกิบซบก็มีเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นพวกเกิบซบ ยิ่งไซส์ใส่ได้พวกนี้มีครบเบอร์เลยจะเป็นพวกกระเขพวกนี้ตัวนี้ราคาก็สิอยู่ประมาณอัน ห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องพวกนี้นะ เป็นพวกกระเข เกือบเขาไม้ร้ายอยู่พี่น้องเอ้ย มาเลือกซื้อเลือกส้มกันได้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เพิ่นกะเป็นอะไรเพิ่นกะสิได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยวันที่ใดก็
วันที่แปด
วันที่แปดพี่น้องวันที่แปดแล้วก็เอาเงินให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิบ่ได้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปอยู่กับแฟนบ่หรือว่าอะไรวะ
บ่ยังบ่ทันไปอยู่เรือน
โอ้เพิ่นก็เพิ่นก็อยากพักผ่อนพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนนั่นแหละ
แม่น
เพิ่นก็สิพักผ่อนชั่วคราวหรือว่าเพิ่นสิไปอยู่นำแฟนเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้ดอกอันนี้มันก็เรื่องของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็สิออกแล้วก็เทื่อเพิ่นไปอยู่บ่อนใหม่ก็คือสิบ่เห็นหน้ากันเลยเนาะเฮาเนาะถ้าเพิ่นยังอยู่ในบ้านก็น่าจะได้เห็นกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้ว
ยัง
อ๋อเป็นอะไรล่ะแฟนจ้ะนะ
เพิ่นก็อันนั้นอยู่โทรมาอยู่
เอออัน
ตอนค่ำแล้วโทรมา
มีอัน เอฟ ซี เพิ่นถามว่าอันเจ้าคือรู้จักกันกับอันผู้อันผู้อ้ายแล้วหั้นนะ
อืมอันนั้นก็ข้อยรู้จักนำน้องอีกเทื่อหนึ่งบ่แม่นรู้จักกันนั่นโดยอันสองต่อสอง
เว้าดังๆแหน่ โอ้เพิ่นรู้จักนำน้องพี่น้องเอ้ยอันอันคลิปนี้ก็น่าจะแม่นคลิปสุดท้ายของเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นก็จะได้ออกนำเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วเพราะว่าเพิ่นก็จะได้แบบว่าลาออกเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เพิ่นสิไปหาเฮ็ดงานใหม่บ่หรือว่าเพิ่นสิไปหาอยู่นำแฟนใหม่บ่ก็เพิ่นก็ยังบ่ฮู้เทื่อนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็หรือว่าเพิ่นสิลาไปเกี่ยวข้าวบ่หากที่แน่ๆเพิ่นก็สิออกเลยพี่น้องเอ้ยก็โชคดีเด้อคันไปอันคันเราไปอยู่นำผัวหั้นนะก็
อืม โดย
ขอให้โชคดีหั้นแหละเนาะจั่งใดก็คันมีหยังก็โทรหลินนำเด้อ
โดย
โทรหลินนำโทรหาก็ได้บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าอันโอ้ลูกสาวลูกสาวเจ้าได้เนาะมื้อเช้านี่เนาะ
แม่น
อืมบ่ได้เห็นเนื่องก็เห็นหลายเทื่อเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำเจ้าเลยนะฮะซ้ำแล้วบ่
ซ้ำ
สูงซ้ำเจ้าแต่ว่า
ก็ยังน้อยหนึ่งหั้นนะ
อืมหากผู้บ่าวอันนั้นได้สิมาขอแล้วบ่
ก็เพิ่นว่าสิยังสิถามแม่อยู่หั้นนะ
เออ
ก็ว่าสิมาขออยู่
อืมสิมาขอแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเพิ่นขอปรึกษาทางแม่เพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็สิมาขอสรุปแล้วก็ย้านเพิ่นไปอยู่นำแฟนเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยสรุปแล้วก็เพิ่นหักเป็นคนขี้อายเพิ่นบ่กล้าเว้าเนาะมีแต่ฟังไปเบิ่งหั้นแหละพี่น้องฟังไปนำกันเนาะเพิ่นก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเพิ่นเลยเนาะอันฝากลาท่านผู้ชมแหน่
อือ
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็สิได้
ขอลาสบายดี
แม่นแหละเพิ่นก็สิได้ลาไปหาเฮ็ดแนวอื่นแหละพี่น้องเอ้ยหรือเพิ่นสิไปอยู่นำสามีเพิ่นเนาะคันว่าเฮืองเว้าผัวอิหยังเฮืองก็ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อก็แบบเนาะแบบมันลึงกันเด้ <laughs> บ่แม่นว่าลึงดอกแบบว่าฮ้องง่ายๆนะพี่น้องเอ้ยคันเว้าบ่ถึกหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะคือคือที่เฮืองมีคนเม่นมาว่าเฮืองแปลเงินบาทบ่ถูกเมื่อวานนี้เนาะข่อยแปลน่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าสิบพัน สามพันสามน่ะก็ถูกเลยเนาะ สามพันน่ะล้านหนึ่งกับห้าสิบพันแม่นบ่และสามร้อยน่ะก็ตกแสนหนึ่งก็เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันอันเฮืองแปลน่ะถูกเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าเงินบาทน่ะมันสามสิบห้าแล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะเพิ่นสิบ่เข้าใจบ่หรือว่าแนวใดเฮาก็บ่ฮู้
สามร้อยแสนห้าพัน
สามร้อยน่ะแสนหนึ่งกับห้าพันเนาะ
แล้ววันนี้
ไล่อันไล่อันแสนหนึ่งก็ได้เนาะแล้วบัดนี้นะสามพันน่ะล้านหนึ่งกับห้าสิบพันมันก็เป็นล้านหนึ่งแสนห้าสิบพันมันตีเป็นเงินลาวสามพันสามหั้นนะแล้วแล้วเพิ่นว่าเอื้อยน่ะตีผิดแต่ว่าเอื้อยเอื้อยว่าเอยเอยตีถูกแล้วหั้นนะหากหากหากเฮืองว่าถูกแล้วได้พี่น้องเอ้ยเฮืองไล่นะหรือว่าเพิ่นยันเพิ่นบ่เข้าใจก็บ่จักบ่เข้าใจก็ส่งมาถามเฮืองได้เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้ล่างได้เนาะเดี๋ยวเฮืองสิอธิบายให้ฟังบ่หั้นนะหรือว่าเฮืองเว้าบ่ถูกบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะก็ปรึกษากันได้เด้อมื้อนี้น้องสาวเพิ่นก็ไปเอาเครื่องเป็นอะไรนักอยู่ไปเอาเครื่องนะ
ฮ้อนแดด
หนักอยู่พอสมควรอ้าวแล้วบัดนี้นะแบบเจ้าเจ้าเลิกกับผู้นั้นเลยคือฮู้ซั้นนะว่าอันฮู้แบบว่าอันน้องเรามักหั้นนี่
ก็อ้ายเลาเป็นคนบอกเองหั้นนะ
โอ้เลิกเลิกกันแล้วแหละอ้าอ้ายเราบอกจั่งซี้บ่
อืม
อืมมีการบอกอีกเนาะ
แม่น
อันบอกโทรมาบอกเจ้านี่บ่หรือว่าแนวใด
โทรมา
แล้วบัดนี้หลังหลังจากที่เราบอกแล้วเราเราเว้าแนวใดแลผู้ผู้ตกเป็นน้องน่ะโทรหาเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
แม่นอันก็แบบว่าสมมุติว่าตกลงก็ว่ามักอะเนาะ
หากหากเจ้าเห็นเลาแหละเจ้าคือว่ามัก
ก็มักอยู่ทำอิฐเห็นเลาน่ะแต่ว่าเราก็บ่กล้าเนาะว่าผู้หนึ่งเพิ่นมาจีบเราหั้นนะแล้วเราก็ไปมักผู้หนึ่งแต่ก็บ่กล้าบอก
เออแต่แต่เจ้าน่ะมักผู้อันผู้น้องเลาน่ะอยู่แล้วแม่นบ่แต่แต่แล้วบ่กล้าบอกบ่
แม่น
จนจนจนเลาได้มาจีบพี่แม่นบ่จึงจึงได้บอกเลาอิหยังแนวนี้เนาะ
โดย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้ายเพิ่นน่ะเบิ่งออกหั้นนะ <laughs> เพิ่นเลยถามว่าข้อยน่ะมักน้องเลาบ่ว่ามีแต่คือแนมเบิ่งหยังหั้นนะคือมักจั่งซี้นะ
อื บ่บ่แม่นเลาน้อยใจเจ้าบ่จักว่าเจ้าน่ะมักน้องเลาแล้วเลาก็บอกเจ้าว่าเลามีผู้สาวบ่จัก
ทำอิฐก็บ่กล้าบอก แม่น บ่ก็เลาตัดสินใจเด้ ถ้าสมมุติว่ามักน้องเลา เลาก็สิอันนั้นหั้นนะ เปิดทางให้หั้นนะ
อืม อันเป็นรักสามเศร้าพี่น้องเอ้ย อย่าว่าพุ่นว่าพี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าความฮักมันห้ามกันบ่ได้เนาะคือว่าเฮาสิฮักไผกันแนวนี้นะมันห้ามกันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
ห้ามให้มักบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยก็ก็เป็นรักสามเศร้าพี่น้องเอ้ยแต่ก็จั่งใดก็เฮาก็ต้องเลือกคนที่เฮามักหั้นแหละเนาะ
โดย
คันไปเลือกคนที่บ่มักมันก็อยู่นำกันบ่ได้ดอก มันแบบคันคันอยู่ด้วยสิ่งอื่นน่ะมันจะอยู่ยากแบบอยู่คือว่าอยู่ด้วยเงินทองอิหยังบ่นั่นนี่นะมันจะอยู่ยาก ถ้าเฮามักเฮาฮักแล้วเฮาเฮาอยู่แบบอยู่ด้วยใจนะมันจะอยู่ง่าย แบบอยู่ก็สบายแล้วก็แบบว่าพอใจหั้นนะสิว่าแนวใดเนาะเอื้อยก็บ่จักแนวว่า
แล้วก็เลาก็มีแบบเมียอิหยังหั้นนะ ก็โทรมาแบบมาร้ายมาหยังหั้นนะ แบบมาห่วงเด้
เมียไผ
อั่น
เมียอ้ายเลา
อ้ายหั้นเด้
อ้าวเลาก็มีเมียแล้วไผสิมาวนอิหยังซะบัดนี้
เลาก็แบบเลาอยากเลิกบ่จักแหล้ว
อ๋อ ก็ย้านแหละเนาะถือว่าเป็นเรื่องในครอบครัวเพิ่นเนาะต่างแต่ว่าเราน่ะตีโตออกมาแล้วแล้วก็พยายามเนาะบ่ให้มันมีเรื่องมีราวหั้นนะ พยายามแบบให้มันเงียบหั้นเดะเนาะ
โดย
มีแต่เจ้าก็ลมกับผู้นั้นไปก็บ่ต้องไปวนกับเลาบัดนี้นะเพื่อแบบบ่อยากให้มีเรื่องหั้นนะมีมีแต่บ่วนแล้วก็แล้ว มีแต่ลมกับผู้นั้นเห็นหน้าก็บ่บ่ต้องคุยลวงหลายคุยธรรมดาหั้นนะมีแต่ส่วนหลายเราก็โฟกัสที่แบบน้องเลาได้กว่าเทื่อน้องเลาน้อยใจเดะว่าเจ้าบ่ลมบ่หยังหั้นนะ
โดย
ก็ก็แนวนั้นแหละเนาะน้องสาวเพิ่นก็สิได้ออกแล้วเดะพี่น้องเอ้ยก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่หากแต่ว่าก็อย่าเพิ่นเพิ่นก็ยังมีเอื้อยมีน้องเนาะพ่อแม่ก็บ่มีแหละเนาะ
โดย
เอาเลยพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ลาไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ยขายเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ยลูกค้าเข้าร้าน คอสูงบ่มักบ่นางคอสูงสีฟ้านี่ล่ะ แม่นตัวนี้ยังคู่เดียวเบอร์ สี่ เอส เจ้าคือบ่ส่งถามเลาซะนางแต่แต่มิซูโน่นี่เอื้อยได้ขายดีได้ล่ะ <coughs> มิมิซูโน่นี่ยังสี่สิบ สี่ เอส มิซูโน่นี่เลือกแล้วเด้ออุดหนุนได้เด้อพี่น้อง แบบนี้ก็งาม ตัวนี้เบอร์ สี่เอส เลยตัวนี้นะ อันเราเราใส่เบอร์หยังก่อนล่ะ
สี่เอ็ด
โอ้คัน สี่เอส นะใส่ได้เกือบคู่นี่นะเจ้าอยู่บ้านไหนอยู่ไกลบ่
สองคอน
โอ้คือบ่เอารุ่นนี้ให้แล้วนะแล้วบ่มักบ่รุ่นนี้ งามเลยล่ะ มันใส่นิ่มตีนดีอันนี้นะก็สิว่านะ
ไปเบิ่งดูแม่กันนะไปหาเบิ่งแม่
ซื้อให้ผู้บ่าวบ่
ซื้อใส่เอง
อันเจ้าจะใส่เองหรือให้ผู้ชาย
ใส่เอง
โอ้ใส่เองนี่ก็งามนี่ งามเลยนี่นะตัวนี้ก็มันเบาได้พวกนี้นะนี่ก็งามนี่เตะอยู่บ้านใดอยู่บ้านสองคนนั่นล่ะหรือว่าเจ้าอยากลองก็ได้ลองเอาก็ได้ล่ะ
แบบนี้มีคู่ใส่
แม่ได้ละแม่ยังเบอร์สี่เอสตีนเจ้าใส่ได้ตัวนี้นะโอ้โอ้ยังยังยังสองคู่ละเบิ้งตัวนี้เบอร์ยังยังสองคู่ มันยังเบิ้งน่าจะยังสี่เอสกับสี่สองนี่แหละ
สี่สอง
เออสี่สองตัวนี้สี่เอสนี่
สี่สอง
ตัวนี้เบอร์หน่อยล่ะผู้สาวพี่น้อง
เอ็ดเอ็ดนี่จะพอดี
หักใส่ม่วนได้รุ่นนี้นะมันสิเป็นดุมไซตัวนี้นะเวลาที่มันกระทบอิหยังมันมันจะบ่เจ็บตีนรุ่นนี้นะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อกราบสบายดี